สวัสดีครับ พบกับคนรักรถ Used Car Team นะครับ ช่องนี้มีแต่รถสวยนะครับ รถใหม่รถหายากนะฮะ นะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่นะครับ มาอัปเดตกันนะครับ เป็น Toyota Vigo นะครับ ปี 2014 เครื่อง 3.0 นะครับ ที่สำคัญคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ หายากมากๆนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ขึ้นเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ สวยมากนะครับ ผมเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ หายากมากๆนะฮะคันนี้ นะครับสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ Vigo 3.0 นะครับ ให้ดูกันคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ หลังจากที่รถ ทำความสะอาดนะครับ เก็บรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะคันนี้ ภายในค่อนข้างจะโอเคนะครับ แต่ต้องทำความสะอาดก่อน นะฮะ 3.0 G นะครับ ตัวนี้ตัว G นะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ท็อปสุดแล้วนะครับของตัวเตี้ยนะครับ สี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ ใครมองหาอยู่นะครับ 3.0 เครื่องแรงๆนะฮะ เดี๋ยวรถเสร็จเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ